วิธีการแทรกตาราง ไปที่แท็บแทรก เลือกตาราง กำหนดจำนวนแถวและคอลัมน์ที่ต้องการ คลิกตกลง จะได้ตารางแบบเร่งด่วน 1 ตาราง การแทรกตารางโดยใช้ตารางแม่แบบตาราง Word 2007 ได้จัดตารางสำเร็จรูปไว้ให้เลือกในการใช้งานเพื่อความสะดวกในการทำงานได้รวดเร็วขึ้น โดยกำหนดรูปแบบของตารางไว้อย่างเหมาะสมกับงานที่ได้อย่างชัดเจนขึ้น เช่น ปฏิทิน เมทริกซ์ และตารางคู่ เป็นต้น ซึ่งมีขั้นตอนทำดังนี้ คลิกที่แท็บแทรก เลือกตาราง เลือกตารางด่วน ซึ่งมีตารางอยู่ภายในคือตารางคู่ ตารางหัวย่อย ตารางหัวย่อย 2 ปฏิทิน ปฏิทิน 2 ปฏิทิน 3 ปฏิทิน 4 และอื่นๆ เลือกแม่แบบตารางตามที่เราต้องการ และสามารถแก้ไขข้อความให้เป็นของเราเองได้ 3. แทรกโดยใช้เมนูตาราง คลิกที่แท็บแทรก เลือกตาราง กำหนดจำนวนแถวและคอลัมน์ของตาราง คลิกตกลง จะปรากฏแท็บออกมา สามารถแก้ไขตารางตามต้องการได้